ที่เราถนัดอ่ะพี่ มันต้อง balance กันนะพี่เหมือนพี่ปล่อยคลัตช์อะ แรงอีกแรงอีก อีกปล่อย
เฮ้ย ติดแล้วเว้ย
เย้
โอ้โห
มีเกียร์ด้วยนะ
ไปใช่ไหมนั่งแล้วนะ
ได้ครับ แล้วพี่ก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์
ผู้โดยสารนั่งครบแล้วค่ะกัปตัน cabin clear
อ๋อ ค่อยๆปล่อย อ๋อ ก่อนว่าจะไปเองใช่ไหม โอ้โอ้โอ้
ปล่อยอีกรอบนึง
ปล่อยรอบนึง ปล่อยเลย
กำนี้มือซ้าย
โอ้โห
ลองกำลองกำ
กำ
นิดเดียว
อ๋อ โอเค
แค่นั้นเลยพี่
อ๋อ คือบีบข้างไหนมันก็จะเลี้ยวข้างนั้น
พอแล้วครับ
อ่า เครื่องบินขับง่ายกว่าเยอะ <laughs> ไปลงเอาลงสิลงลง
ผู้โดยสารเมาเครื่องค่ะ
สนุกมากอะเอาจริงๆนะผมว่ามีความสุขมากๆเลยนะครับ มันแบบ ได้ทำอะไรที่มันไม่เคยทำแล้วมันได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติจริงๆอะ มันดี